เวลาเราภาวนานั่งหลับตา เพื่อจะดูจิตใจของเราให้ชัด เพราะปัญหาทั้งหลายที่ทับถมจิตใจของเราไม่ได้อยู่ภายนอก เราจะเห็นว่ามันมันเพราะคนนั้นเสียไปคนนี้เป็นอะไรไปคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้เราจึงทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่ เราทุกข์อยู่เพราะตัณหาของเราเอง ความยึด ยึดมั่นถือมั่นของเราเอง ซึ่งเราปกติมองไม่เห็น เคยอ่านหนังสือปัญหาธรรมะของพวกเซน มีอยู่ข้อหนึ่งที่อ่านแล้วนึกนึกว่าเข้าใจ อาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ ว่าให้ดับไฟให้หมดนะอย่ามีอะไรเหลือแม้แต่นิดหนึ่งขนาดถ่านแดงๆไม่เอาให้มันดับหมด ลูกศิษย์ก็เอาขีบมาดูดูดูจัดดูจัดก็ไม่เห็นมีอะไร บอกกับอาจารย์ว่าไม่มีแล้ว อาจารย์ก็ จับขีบ ลงไปในในในขี้เถ้ามันก็เจอมีอยู่มีอยู่ถ่านก้อนหนึ่งที่ยัง ไม่อยู่ พออ่านแล้วนึกว่าเข้าใจ อาจารย์บอกลูกศิษย์ให้หากิเลสให้ได้ลูกศิษย์บอกว่าไม่เห็นมี แต่อาจารย์ฉลาดกว่า แต่พอเราอ่าน เฉลยของเขามันออกไปคนละเรื่องไปเลย นู่นไปไปเจอดูพุทธะภายใน คนอื่นจะเจอพุทธะของเราไม่ได้แต่ว่าคนอื่นก็จะมองเห็นกิเลสของเราได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่าเรา แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักวิธีดูของเราเองเพราะฉะนั้นต้องรู้จักทำจิตใจให้สงบ สงบแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวของจิต ที่ยังเหลืออยู่ แต่มันจะละเอียดเข้าละเอียดเข้าแต่ว่าถ้าถ้าว่าความสงบของเรามั่นคงดีเราจะตามทัน เราจึงจะเห็นว่าตัวกิเลสของเรายังมีอยู่ มันแสดงตัวที่จริงมันแสดงตัวตลอดเวลาแต่เรามองไม่เห็น เพราะเราอยู่กับมันตลอดมา แต่ถ้าหากว่าตั้งใจจะดูก็ต้องดูจนได้ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเวลาจิตใจของเราเร่าร้อน มันไม่ได้เร่าร้อนเพราะสิ่งภายนอกมันเร่าร้อนเพราะตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เราร้อนภายในไม่ใช่เนื้อแท้ของจิต ท่านเรียกว่าเป็นอาคันตุกะมันก็มาบ้างไปบ้าง หมายความว่าเราก็จะหาเหตุหาผลของมันรู้จักเหตุของมัน ดับที่เหตุผลก็ต้องดับ ก็หมดปัญหา นี่พระอริยเจ้าจึงอยู่ อยู่ในโลกนี้แต่ไม่ต้องไปทุกข์ไปตามโลก เพราะท่านรู้จักเรื่องภายในของท่านดีแล้ว โลกก็ยุไม่ได้ เพราะฉะนั้นพยายามรู้จักตัวเองให้มากที่สุด เราจะได้มีหวัง ที่จะปลดเปลื้องทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ในหัวใจของเรา ออกโดยสิ้นเชิง